บอกว่าคำนี้บรรพชิตไม่ควรเสพส่วนสุดสองอย่างคนมาเป็นนักบวชเนี่ยไม่ควรเสพส่วนสุดสองอย่างคือหนึ่งการประกอบตนให้พัวพันในกามสุขในกามทั้งหลายอันเป็นธรรมะเลวทรามเป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชนไม่ใช่เป็นของอริยะไม่ประกอบด้วยประโยชน์สองการประกอบตนให้เหน็ดเหนื่อยลำบากเปล่าซึ่งเป็นทุกข์ไม่ใช่เป็นของอริยะไม่ประกอบด้วยประโยชน์อันนี้คือสองข้อเลยสุดโต่งสองอย่างเนี่ยพระศาสดาบอกไม่ใช่ไม่ใช่เพราะมีสมณพราหมณ์บางเหล่าเนี่ยก็จะมีบอกนะว่าเออบริโภคกามให้ถึงที่สุดเลยนะอันเนี้ยเป็นนิพพานอันนี้ฝั่งเนี้ยดีพระเจ้าบอกไม่ใช่ไม่จริงแต่บางพวกก็บอกเอาให้สุดเลยนะทุกข์ให้สุดเลยนะอ่ายืนขาเดียวอ้าปากกินน้ำค้างหรือพวกนิครนถ์เนี่ยยืนไม่ขยับไม่ก้าวนิ่งๆใช้ความเพียรอยู่อย่างเนี้ยพระเจ้าเข้าไปถามเนี่ยเพียรมาขนาดเนี้ยทุกข์ไหมบอกทุกข์ยิ่งเพียรมากยิ่งทุกข์ไหมใช่ยิ่งทุกข์มาก <laughs> เอ๊ะเราจะรู้ได้ไงกรรมมันดับไปได้ยังไงก็ไม่รู้อาจารย์นิครนถ์สอนมาอย่างเนี้ยถ้าไม่ขยับร่างกายเนี่ยไม่ก้าวขาไปไม่ก้าวถอยกลับเนี่ยกรรมกรรมใหม่ไม่ทำขึ้นกรรมเก่าจะดับไปเองใครเชื่อนิครนถ์ก็ไปลองยืนดูนะ